สวัสดีครับ อยู่กับผมโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ มื้อนี้โอเออุดรพาเพลินนะครับ ถือโอกาสดีๆนะครับ ได้มาถ่ายทำคลิป YouTube ให้พี่น้องนะครับ ได้เข้ารับชมติดตามทางช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับ ได้มาตัดไม้นะครับ ไปเฮ็ดเสาสะแลนนะครับ เป็นไม้ขามนะครับ ก็อายุงาน อายุนะครับ ของต้นขามต้นนี้นะครับ มันก็บ่สูงจักเทื่อนะ มันหลั่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นแก่นไม้นะครับ ฟันไปนะครับ ปลายไม้ ว่ามันแก่แล้วนะครับ ก็เอาไปใช้การใช้งานนะครับ ไปเฮ็ดเสาสะแลนนะครับ ข้างบ้านข้างเฮือนนะครับ กันความร้อนกันแล้วนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ ก็ได้มาถ่ายแจ้งนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมรับทราบกันแล้วนะครับ สำหรับ FC ชาว YouTube อุดรก็ดีนะครับ หรือสิเป็นเมืองนอกเมืองนาก็ดีนะครับ เมืองไทย กทม. ก็ดีนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ ครับ ฟันลงสามปากเลยนะครับ ได้สามต้นนะครับ เสาครับ ก็ใหญ่เติบนะครับ รุ่นแข่งนะครับ ก็คิดว่ามีดเข้านะครับ เพราะฟันมือเดียวก็ขาดนะครับ แก่นขามมาคักเลยนะครับ แก่นแท้ๆครับ อยู่ข้างบนต้นไม้ มันก็สิว่าแก่นมานะครับ มันหลายปีนะครับ ส่ำแก่นขามนะครับ มันเหนียว ทั้งเหนียวทั้งแข็งนะครับ แต่ว่าไม้ขามนี่ก็ดีนะครับ เพิ่นก็ได้เอาไปเฮ็ดเขียงนะครับ ซุมมันเลียต้นมันใหญ่ๆนะครับ เอาได้ไปเฮ็ดเขียง ไปฟักลาบ ฟักก้อยนะครับ ยามบุญยามงานนะครับ เป็นงานแต่งนะครับ งานบุญปราสาทก็ดีนะครับ สิเป็นงานบุญบ้านก็ดีนะครับ ฟักลาบ ฟักเนื้อ ฟักก้อยนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อครับ ฟักลาบหมู ลาบเป็ด ลาบไก่นะครับ ลาบงัวไปซะแล้วนะครับ ไว้ซอยพร้อมนะครับ ซอยหอม ซอยหยังนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ ต้นขามนี่ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ก็หมากมันนี่ก็เอาไปนะครับ ร่อนขายได้นะครับ ร่อนขายได้นะครับ ส่งนำร้านก็ได้นะครับ ส่งนำตลาดก็ได้นะครับเนาะ เอาไปนั่งขายนำตลาดก็ได้นะครับ อย่างเช่นอุดรนี่มีตลาดเทศบาล 1 เทศบาล 2 นะครับ แล้วก็มีคลองถมตามตำบลนั่นตำบลนี้นะครับ หลายตำบลนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ สำหรับ FC ผู้เข้ารับชมติดตามทางช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินด้วยดีเสมอมา ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านกันนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ ในการค้าการขายนะครับ ที่โอเออุดรพาเพลินนะครับ ได้ไปค้าไปขายนะครับ ทางตำบลนากว้าง ตำบลบ้านขาว ตำบลกุดสา ตำบลนาภู ตำบลนาข่านะครับ หรือจะเป็นตำบลหมู่ม่นก็ดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ หรือจะเป็นตำบลนาภูก็ดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้เพิ่นได้อุดหนุนซื้อของซอยโอเออุดรพาเพลินนะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ เพิ่นทุกๆคนทุกๆท่านกันนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ เวลาก็ประมาณนะครับ 5 โมงกว่าๆสิเข้าเที่ยงนะครับ ก็แดดก็คิดว่าฮ้อนๆนะ ฮ้อนๆเย็นๆนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันจะเข้าอากาศ มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ที่โอเออุดรพาเพลินนี่อยู่นี่คือว่าอยู่เทิงต้นไม้นะครับ อยู่บนต้นไม้กันแล้วนะครับ ความสูงก็ประมาณนะครับ 20 เมตรนะครับ ขึ้นมาหาตัวเทิงบนต้นไม้นะครับ จากพื้นดินขึ้นมานะครับ ประมาณ 20 เมตรนะครับ ก็คิดว่าโอเออุดรพาเพลินอยู่สูงเติบนะครับ อันนี้คือว่าถ่ายทำนะครับ อยู่ข้างบนต้นไม้นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้เข้ารับชมนะครับ ติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube ก็ดีนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ถือโอกาสดีๆนะครับ ได้มาถ่ายทำนะครับ ลงคลิป YouTube นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้เข้ารับชมติดตามนะครับ อันนี้บรรยากาศนะครับ บนต้นไม้นะครับ ที่โอเออุดรพาเพลินได้ถ่ายลงไปหาข้าวหาน้ำนะครับ อันนี้คือนะครับ ท่งนาแก่นะครับ ที่โอเออยู่นะครับ อันนี้คือโนนเถียงนานะครับ ของโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ ฝากไว้จักหน่อยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ มื้อนี้เป็นเกียรตินะครับ ได้มาถ่ายทำนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้เข้ารับชมติดตามนะครับ ช่วงนี้บักขามมันก็อ่อนๆนะครับ อ่อนนะครับ บักขามครับ อ่อนๆ กำลังกินส้มดีนะครับเนาะ ครับ เผ็ดน้ำพริก น้ำปลาหวานใส่ปลาร้านะครับ ปลาแดกตอนนี่ โอ้ย คักพี่น้อง แซ่บ ถ้าแม่นผู้มากินส้มนี่คักไปทั้งพี่น้องนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ ก็มื้อนี้ก็ขึ้นมาก็ครับ ขึ้นมาก็ถ่ายทำนะครับ ให้พี่น้องนะครับ ได้เข้ารับชมนะครับ ในมื้อแลงนี้นะครับ ในช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินนะครับ พี่น้องเข้ารับชมได้กันแล้วนะครับ ก็โอเออุดรพาเพลินก็มีเนาะ เฮ็ดกอๆแกคือจั่งพี่น้องเห็นนี่นะครับ ยังได้ถ่ายทำให้พี่น้องได้เห็นในมื้อนี้นะครับ ถ้าบ่ได้ไปขายของก็มีเนาะเฮ็ดนะครับ มื้อนี้ก็ได้ฟันมาฟันใหม่นะครับ บอกง่ายๆว่าไปเป็นปลายไม้ขามเนี่ย แต่ซ้ำแก่นใหม่นะครับ มันก็ได้หลายปีนะ มันหลังนะครับ มันบ่สูงจักเทื่อนะครับ ก็เพราะว่ามีดโอเอได้ โอเออุดรพาเพลินได้ฟันนะครับ ฟันเข้าไปรู้สึกว่าทั้งเหนียวทั้งแข็งทั้งแน่นนะครับ ขนาดมีดเขาๆนะครับ เอาก็ได้ใช้การใช้งานได้นะครับ ไปเฮ็ดเสาสะแลนนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ ขังแดดนะครับ ขังแดดขังลมนะครับ ขังฝนนะครับ จากลงหนักเป็นลงเบานะครับ ฝากไว้จักหน่อยก็แล้วกัน แจ้งพี่น้องได้รับทราบกันแล้วนะครับ สำหรับ FC พ่อแม่พี่น้อง คุณปู่ย่าคุณตาคุณยาย อาน้าสาวลุงป้าน้องนุ่งลูกหลาน ผู้ที่เขารับชมโดยดีเสมอมานะครับ ก็แจ้งพี่น้องได้รับทราบ ณ ตรงนี้กันแล้วนะครับ ที่ถ่ายเห็นอยู่ทางหน้าต้นมะขามบ่แม่นอิหยังครับ คือนะครับ ต้นบักกอกนะครับ ก็คิดว่าปีนี้นะครับ ดกนะครับ ก็คันบ่มีผู้ใดเอาไปขาย โอเออุดรพาเพลินว่าสิเอาไปเก็บไปส่งนะครับ นำร้านตำส้มนะครับ เพราะโอเออุดรพาเพลินก็เทิงค้าเทิงขายนะครับ ก็เทิงเฮ็ดการเฮ็ดงานไปนำนะครับ ก็เฮ็ดเลี้ยงกบเลี้ยงปลาไปนำนะครับ ก็ซ่อมเสียงมีลงซาวนะครับ ถ่ายลง YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้เข้ารับชม แต่ในแต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละเดือน หรือปีๆต่อไปกันเลยนะครับ กับช่องยูทูบโอเออุดรพาเพลินกันนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ อีกครั้งหนึ่งกันแล้วนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง คุณปู่ย่าคุณตาคุณยายอาวน้าสาวลุงป้านะครับ แฟนคลับยูทูบ FC นะครับ ชาวอุดร เมืองนอกเมืองนาก็ดี กทม. ก็ดี เมืองไทยก็ดีนะครับ ผู้เข้ารับชมโอเออุดรพาเพลินโดยดีเสมอมา ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านกันแล้วนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ อีกครั้งหนึ่งกันแล้วนะครับ สำหรับการค้าการขายนะครับ ในการซ้อมเสียงในแต่ละครั้งแต่ละครั้ง การเฮ็ดการสร้างก็ดีนะครับ พาพี่น้องไปเล่นไปเที่ยวก็ดีนะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับพ่อพี่น้อง คุณปู่ย่าคุณตาคุณยายอาวน้าสาวลุงป้าน้องนุ่งลูกหลานนะครับ ผู้เพิ่นได้ซื้อสิ่งซื้อของซอยนะครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านกันแล้วนะครับ ครับ เวลานะครับ โอเออุดรพาเพลินได้ไปขายสิ่งขายของนะครับ ก็ให้จำทะเบียนรถไว้นะครับ รถสีน้ำเงินนะครับ เวฟ 100 นะครับ เวฟ 100 นะครับ <coughs> สีนี่ สีรถนี่สิเป็นลาย ZX นะครับ เวฟ 100 สีน้ำเงินนะครับ ทะเบียน 1 กช นะครับ 9990 นะครับ อุดรธานีนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ ก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับ ซื้อของซอยอุดหนุนซอยเด้อนะครับ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ควบคู่กันไปในแต่ละมื้อนะครับ ลางมื้อก็มีขนมผักบัวนะครับ คู่กันกับแหนมคุกนะครับ บักนาวส้มๆ ผักสดๆ พริกขั่วหอมๆนะครับ กินนะครับ กินซุมกันแซ่บๆนะครับ บางคนก็กินแกล้มเหล้าแกล้มเบียร์นะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ <coughs> สำหรับแหนมคุกนะครับ สำหรับมีกะทินะครับ บักนาวส้มๆ สีนุ่มๆนะครับ ผักสดๆนะครับ พริกขั่วหอมๆเช่นเดียวกันนะครับ แซ่บนะครับ น้ำยาแซ่บซุมื้อนะครับ ขนมจีนก็มีนะครับ น้ำยาแซ่บเช่นเดียวกัน ผักสดๆนะครับ น้ำยาแซ่บๆนะครับ เส้นนุ่มๆกันแล้วเนาะ ขนมจีนนะครับ เทิงของหวานแน่นะครับ ก็เทิงขั่วดักแด้แน่ เทิงมีข้าวขอข้าวโพด หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ขั่วถั่วดอกถั่วดินนะครับ ต้มถั่วดอกถั่วดิน หลายสิ่งหลายอย่างควบคู่กันไปนะครับ ในอยู่นอกกินเนาะ ส่งพี่น้องตามบ้านตามเฮือนนะครับ ที่โอเออุดรพาเพลินได้ไปพ้อคุณพ่อคุณแม่ก็ดีนะครับ คุณปู่ย่าคุณตาคุณยาย อาวน้าสาวลุงป้า ไอ้ไส้พี่ก็ดี น้องนุ่งลูกหลานก็ดีนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนทุกที่หนทางก็ดีนะครับ ที่ได้กล่าวได้เว้ามานะครับ หลายๆตำบลนะครับ ชาวอุดรของเฮาก็แล้วกันนะครับ ที่โอเออุดรพาเพลินได้กล่าวได้เว้าก็ได้เข้าไปถึงพ่อพี่น้องนะครับ ทุกจุดก็แล้วนะครับ ส่งถึงบ้านถึงเฮือนนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็อากาศดีนะครับ ฟ้าแจ้งโปร่งใสนะครับ มื้อนี้นะครับ บ่มีเมฆนะครับ เมฆก็บ่ค่อยหลายนะครับ อากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วนะครับ ก็มีพายุมานะครับ มาก็บ่แฮงนะครับ พอปุ๋ยๆนะครับ บางคนเพิ่นก็เกี่ยวข้าวดอแล้วนะครับ ข้าวเจ้าเพิ่นก็เกี่ยวแล้วนะครับ ข้าวดอข้าวเจ้านะครับ เหลือแต่ข้าวใหญ่เพิ่นได้เกี่ยวนะครับเนาะ จักหน่อยก็เข้าหน้าหนาวนะครับ หนาว ช่วงนี้หนาว หนาวบ่คักนะครับ หนาวพอดีนะครับ เย็นๆนะครับ จักหน่อยก็เข้าหน้าหนาวนะครับ หน้าทุ่งศรีเมืองนะครับ ครับ เป็นงานผ้าไหมนะครับ ทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ งานประจำปีทุ่งศรีเมืองกันนะครับ ในฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ก็พี่น้องก็ได้ขายข้าวขายน้ำเนี่ย เอาข้าวขึ้นเล้าขึ้นแคนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สู่หม่องสู่บ่อนทุกที่หนทางกันแหละนะครับ ก็ได้ไปเล่นไปเที่ยวนะครับ งานทุ่งก็ตะกี้ตะกอนก็มีนะครับ วันที่ 1 ธันวาถึง 15 ธันวานะครับ ซุมื้อเนี่ยก็ได้จัดลดลงนะครับ 1 ธันวาถึง 12 ธันวานะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ ก็แจ้งพี่น้องได้รับทราบล่วงหน้า ณ ตรงนี้กันแล้วนะครับ กับคลิป YouTube โอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ ในช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับ ก็ได้มาถ่ายทำให้พี่น้องนะครับ บรรยากาศนะครับ บนต้นไม้นะครับ โอเออุดรพาเพลินได้ถ่ายลงไปข้างล่างนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นได้รับรู้นำกันกันแล้วนะครับ ครับ บรรยากาศนะครับ ฝากไว้ตัวไหนเด้อครับ รอบตัวโอเออุดรพาเพลินอยู่เทิงต้นไม้ บนต้นไม้แล้วนะครับ มื้อนี้ก็สิได้ไปทำการทำงานนะครับ ก็หาแนวเฮ็ดนะครับ มื้อนี้ครับ ฟันไม้ไปก็เฮ็ดเสาสะแลนอีกนะครับ ข้างบ้านข้างเฮือนนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับ ก็สิขอฝากคลิปนี้นะครับ ไว้เพียงส่ำนี้กันแล้วนะครับ โอกาสหน้าพ้อกันนะครับ กับโอเออุดรพาเพลินใหม่กันแล้วนะครับ ในการเฮ็ดการสร้างพาพี่น้องไปเล่นไปเที่ยว ในการซ้อมเสียงลงมีลงเศร้าให้กำลังใจพี่น้องทุกคนแห่งทั่วโลกกันเลยนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ <coughs> โอกาสหน้านะครับ มีคลิปใหม่นะครับ ต่อๆ ไปกันแล้วนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆ คนทุกๆ ท่านนะครับ อุดหนุนในการค้าขาย อุดหนุนในการเข้าไปเมืองเข้าไปชมนะครับ FC ชาว YouTube Facebook ก็ดีนะครับ พี่น้องสามารถเข้ารับชมได้ Google Browser พี่น้องก็สามารถเข้ารับชมได้กันแล้วนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ YouTube ก็ช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินนะครับ แจ้งพี่น้องได้รับทราบ ณ ตรงนี้นะครับ เพียงพี่น้องพิมพ์เข้าไป พี่น้องสามารถเข้ารับชมได้นะครับ ทั่วโลกกันแล้วนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ ทั่วโลกกันแล้วนะครับ แจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งกันแล้วนะครับ เพื่อความกลั่นกรองนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ บ่ 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้กันแล้วนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ งามๆ กันแล้วนะครับ สวัสดีครับ โอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่กับโอเออุดรพาเพลินกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ อีกครั้งหนึ่งกันแล้วนะครับ ครับผม